คุณจะซื้อสินค้าชิ้นไหน สินค้าราคาถูกแต่มาจากการใช้แรงงานเด็ก หรือสินค้าที่มีราคาแพงกว่า แต่นำรายได้ไปมอบทุนการศึกษาให้กับเด็ก ถูกแล้ว นี่มันเลือกไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะ โดยเฉพาะในปัจจุบันที่ใครๆก็อยากสร้างสังคมที่ดีและน่าอยู่ เพราะฉะนั้นลองคิดดูสิ จะเป็นยังไง ถ้าคุณสามารถสร้างสินค้าหรือกลยุทธ์ทางการตลาด ที่ไม่เพียงแค่สร้างกำไร แต่ยังช่วยพัฒนาสังคม และสร้างผลกระทบที่ยั่งยืนอีกด้วย อย่างกลยุทธ์ที่มีชื่อว่า กลยุทธ์การตลาดเชิงสังคมนั่นเอง โดยการจะทำกลยุทธ์การตลาดเชิงสังคม เราก็ต้องรู้ก่อนว่าประเด็นใดที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจของเรา และมีความสำคัญต่อสังคมมากไหม เช่น การส่งเสริมการศึกษา การลดความเหลื่อมล้ำ การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม จากนั้นเราจึงสามารถสร้างแคมเปญที่สอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนได้ อย่างเช่น การจัดกิจกรรมการกุศล หรือใช้วัตถุดิบที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม หรืออาจเป็นการทำงานร่วมกับองค์กรที่เกี่ยวข้อง เพื่อเพิ่มผลกระทบของแคมเปญ และสื่อสารความสำเร็จของแคมเปญกับลูกค้า เพื่อสร้างความเชื่อมั่นที่ดียิ่งขึ้น เราได้ถามว่าจะรู้ได้ยังไงน่ะหรอ ว่ากลยุทธ์การตลาดของเรานั้นทำออกมาได้ดีจริงหรือเปล่า ก็ตอบได้เลยว่าสามารถวัดได้จากการเพิ่มขึ้นของยอดขาย หรือการได้รับการสนับสนุนจากสาธารณชนก็เป็นสิ่งสำคัญเช่นกัน ต่อไปนี้จะเป็นแคมเปญที่จะช่วยให้พวกคุณเห็นภาพชัดมากขึ้น ว่าการใช้กลยุทธ์การตลาดเชิงสังคมเป็นยังไง ไปดูกันเลย แคมเปญแรกก็อย่างเช่น สสส คนไทย ลดพุง ลดโลก ผ่านภารกิจท้าคุณเปลี่ยน จุดประสงค์ของแคมเปญก็คือ ต้องการให้คนไทยลดพุงลดโลก เพื่อเสริมสร้างการเรียนรู้ จุดประกาย สร้างแรงกระตุ้น ผ่านกิจกรรมออนไลน์ เพื่อให้ผู้เข้าร่วมลงมือปฏิบัติในช่องทางออนไลน์ และการที่สุขภาพของคนไทยดี ก็จะส่งผลต่อสังคมที่ดียิ่งขึ้น โดยมีการทำงานร่วมกับองค์กรเครือข่ายคนไทยไร้พุง โดยการวัดผลของแคมเปญก็ดูจากว่า ระหว่างระยะเวลาเข้าร่วมกิจกรรม มีคนไทยหรือผู้เข้าร่วมเป็นไปตามเป้าหมายหรือเปล่า และผู้ที่เข้าร่วมเหล่านั้น สามารถทำตามเป้าหมายที่แคมเปญตั้งไว้หรือไม่ นอกจากนี้ สสส ได้รับเงินสนับสนุนจากภาครัฐ หรือสาธารณชนมากขึ้นไหม จากนั้นแบรนด์ก็จะเกิดคุณค่า และมีการพัฒนากลยุทธ์เชิงสังคมให้ดียิ่งขึ้น มาต่อกันที่แคมเปญที่สอง สมมุติว่ามีชายคนหนึ่งเขาชื่อว่าโรบิน เขาอยากมีแบรนด์สบู่เป็นของตัวเอง แล้วก็อยากให้เป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และพัฒนาชุมชนบ้านเกิดไปพร้อมกัน เขาจึงเลือกทำสบู่จากใบบัวบก ซึ่งสามารถช่วยชุมชนกำจัดวัชพืช แถมเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม อีกทั้งหากมีการร่วมมือกับ โอท็อป หรือกลุ่มแม่บ้าน ก็ยังช่วยเป็นรายได้ให้กับแม่บ้านและชุมชนอีกด้วย จากนั้นก็วัดผลกระทบกลยุทธ์เชิงสังคม ว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงของชุมชนที่ดีขึ้นจริงหรือไม่อย่างไร แม่บ้านมีรายได้มากขึ้นหรือเปล่า ชุมชนมีรายได้มากขึ้นไหม หรือว่าสบู่มียอดขายที่มากขึ้นหรือไม่ เป็นต้น สุดท้ายนี้ก็ขอบอกเลยว่า การใช้กลยุทธ์การตลาดเชิงสังคม เป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพในการสร้างผลกระทบที่ยั่งยืน หากสามารถเลือกประเด็นที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจ การสร้างแคมเปญที่สอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน การทำงานร่วมกับองค์กรที่เกี่ยวข้อง การสื่อสารความสำเร็จของแคมเปญกับลูกค้า และการวัดผลกระทบของกลยุทธ์การตลาดเชิงสังคม ถ้าสามารถทำได้ทั้งหมดนี้ ก็จะช่วยให้ธุรกิจของคุณเติบโต และได้รับการสนับสนุนจากลูกค้าในระยะยาว